You wake me up in the middle of the night. You say I cannot wait till the morning. Some things just have to be done in the middle of the pouring rain. I still remember the look on your face, how you smiled the first time I met you. But when I look at you now, there's no trace. I guess it's all been erased. You tell me that it's over, that we just hurt each other, but we don't have to end.
ขั้นตอนการถักเสื้อเด็กเล็กนะคะ สิบ ขั้นตอนก็เสร็จเป็นตัวเสื้อ เริ่มที่ทำห่วงนะคะ เราจะใช้ไม้คู่ในการทำห่วง
You wake me up in the
ทำให้ได้จำนวนห่วงเท่าที่เราต้องการในแต่ละชิ้นนะคะ แล้วก็เริ่มเลยทางชายเสื้อนี่ก็จะเป็นนิดสอง เบอร์สอง ทำไปสิบสองแถว แล้วก็เริ่มลายถัก
You wake me up in the middle of the night. You say I cannot wait till the morning. Some things just have to
นี่ก็เป็นตัวเสื้อที่ถักเสร็จแล้วในแต่ละส่วน ชิ้นหน้าขวา แขนสองข้าง แล้วก็ชิ้นหลัง เราจะถักแต่ละส่วน ทั้งห้าส่วนก่อน นี่คือหน้าซ้าย แล้วเราก็มาดูวิธีถักสาบแต่ละข้าง สาบข้างซ้ายกับสาบข้างขวานี่จะถักไม่เหมือนกัน แต่ออกมาแล้วก็จะเหมือนกัน ดูตามแนวแพทเทิร์นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลายถัก ลายถักสำหรับตัวเสื้อทั้งหมด คลิปวิธีถักแถวที่หนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มที่ เพอร์หนึ่ง แล้วเราก็จะถักรวบสองนิดสองครั้งในห่วงเดียวกัน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งในห่วงเดิม เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเพอหนึ่ง นี่คือช่วงลาย ส่วนด้านแถวที่สองเนี่ยก็จะเริ่มที่นิดหนึ่ง แล้วก็รวบสองนิด ในห่วงเดิม แล้วก็นิดหนึ่ง นี่คือหนึ่งช่วงลาย แล้วเราก็จะเว้นลายสี่ห่วง ก็ชิ้นส่วนมาต่อกันเพื่อจะถักเป็นตัวมีแขน นี่คือแพทเทิร์นแต่ละส่วนหน้าขวา หน้าซ้าย จำนวนห่วงและจำนวนแถวที่เราต้องจำเป็นจะต้องรู้ นี่คือแขน แล้วก็นี่คือส่วนของชิ้นหลัง ถักตามนี้นะคะ อันนี้คือตัวเสื้อที่ถักเสร็จแล้วทั้งหมดแล้วเราก็ปลดห่วง แต่เราก็จะต้องมีวิธีการถักรังดุมพร้อมกันไปด้วย ดูตามนี้นะคะว่าแถวไหน ทีนี้เราก็จะมาเก็บห่วงทำขอบคอ ด้วยความที่เมื่อถักตัวเสื้อเสร็จแล้วเนี่ยห่วงมันเยอะมาก ฉะนั้นการเก็บห่วงเราจะต้องให้ได้จำนวนห่วงเท่าที่เราต้องการ ห่วงที่เราต้องการคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดห่วง ฉะนั้นในบางช่วงเนี่ยเราจะต้องเก็บห่วงข้ามเป็นระยะระยะ เรามีรังดุมที่ขอบหนึ่งรังนะคะ นี่ก็คือการทำรังดุมคือพันหนึ่งรอบ แล้วก็เก็บข้ามห่วงที่เราพันไปหนึ่งห่วง ก็จะกลายเป็นรังดุมหนึ่งรัง มีที่ขอบหนึ่งรังนะคะ แล้วเราก็เก็บห่วงต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความที่เราจะต้องเก็บข้ามห่วง ในชิ้นงานนี้เยอะมาก เพื่อให้ได้ห่วงที่เหลือเท่าที่ต้องการคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดห่วง เก็บไปเรื่อยๆ ข้ามห่วงไปเรื่อยๆ แล้วนับ เมื่อเก็บหมดแล้วนับให้ได้ห่วงตามจำนวนเท่าที่เราต้องการ เห็นนะคะ จะเห็นได้ว่ามาร์คที่เราทำเอาไว้เนี่ยคือส่วนที่จะต้องข้ามห่วงทั้งหมด เยอะมากสำหรับชิ้นงานนี้ พอเวลาปลดห่วงนี่มันก็ยังเยอะอยู่ดี ฉะนั้นเวลาเราปลดห่วงเนี่ยเราก็จะต้องรวบห่วงบ้าง เป็นระยะระยะเหมือนกัน ให้เหลือทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดห่วง หนึ่งร้อย เออไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบแปดห่วง หนึ่งร้อยสิบแปดห่วงคือห่วง เอ่อ ในขั้นตอนสุดท้ายที่เราปลดห่วง ก็จะได้จำนวนห่วง และก็ความยาว ของรอบคอเท่าที่เราต้องการ ส่วนห่วงสุดท้ายนี้ให้รวบคู่นะคะ เพื่อที่ว่างานชิ้นงานจะได้ไม่เยอะย้วย แล้วก็จะได้แนวตรงตามที่เราต้องการสวยงาม เห็นไหมคะ เราไม่รู้เลยว่าเราข้ามห่วงตรงไหน รวบห่วงตรงไหน เพราะชิ้นงานออกมาสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ เสื้อกั๊กเด็กเล็กวันวดี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ